สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา ช่วงนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ ในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่การรายงานสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 17 เมษายน 2563 โดยมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะเมื่อเวลา 11 นาฬิกา 34 นาทีค่ะ วันนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ 28 รายสะสมอยู่ที่ 2,700 รายค่ะ รักษาหายแล้วเพิ่มขึ้นวันนี้ 96 ราย สะสมอยู่ที่ 1,689 ราย รักษาอยู่ในโรงพยาบาล 964 ราย เสียชีวิตวันนี้เพิ่มขึ้น 1 ราย สะสมอยู่ที่ 47 ราย โดยทางโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้มีการเปิดเผยข้อมูลผู้เสียชีวิตรายล่าสุดนะคะว่าเป็นเพศหญิงอายุ 85 ปี มีอาชีพเป็นแม่บ้าน มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โดยมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้นะคะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร พบปอดอักเสบรุนแรงค่ะ และเสียชีวิตเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2563 สำหรับผู้ติดเชื้อ 28 รายล่าสุดนะคะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เป็นกลุ่มผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้ 16 รายนะคะ ไปสถานที่ชุมชน 1 ราย อาชีพเสี่ยงเช่น ทำงานในที่แออัดใกล้ชิดกับชาวต่างชาติจำนวน 4 ราย อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคจำนวน 7 รายค่ะ ในช่วงนี้คุณผู้ชมก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ